สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้ครับเราจะมาดูคลิปนะครับ เรื่องคลิปของฌอน ที่ออกมาขอโทษนะครับ เราลองมาดูนะครับ ว่ามีการตัดต่อจำนวนเยอะมากครับ จนคนออกมาทำคลิปนับกันนะครับ มีทั้งหมดกี่ครั้งครับที่มีการตัดต่อนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ
โทษที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจในสังคมไทยในช่วงที่ผ่านมา ผมไม่ได้หลบหนีหายไปไหน แต่เวลาที่ผ่านมาผมใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาชี้แจงในวันนี้
ครับจากการที่ดูคลิปนะครับเห็นด้วยว่าการตัดต่อคำพูดนะครับของฌอนเนี่ยจะเป็นลักษณะ jump cut นะครับก็คือตัดตรงส่วนที่ไม่พูดนะครับก็ตัดเอาแต่เนื้อที่พูดครับซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้กันโดยทั่วไปในการทำคลิปลงช่อง YouTube ครับแต่พอมาเป็นคลิปที่มาขอโทษแล้วมีการตัดต่อเยอะๆอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีดราม่ากันได้นะครับ
เครื่องบิน
ซึ่ง
ที่พัก
เราลองมาดูครับว่า มีทั้งหมดกี่ครั้งครับเดี๋ยวลองเลื่อนไปตอนท้ายด้วยครับก็อยู่ประมาณ240 ครั้งประมาณนี้ครับก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับตัดมาเยอะอย่างนี้ครับเทคนิค
แส
jump cut เนี่ยครับเวลาใช้ครับถ้าเราลองมาดูในเวลาตัดต่อนะครับก็จะมีวิธีทำให้การ jump cut เนี่ยมันดู smooth ขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาที่โปรแกรม Vegas Pro เลยผมก็ลองไปโหลดคลิปฌอนมาดูนะครับลองมาแก้ไขดูครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะขยายหน้าจอนะครับให้ดูใหญ่ๆนะฮะ จะได้เห็นชัดๆครับนะครับ
ผมขอ
ตรงนี้ครับ
ผม
จะเป็นการ jump cut หนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ครับวิธีการง่ายๆครับที่จะทำให้ดู ดีขึ้นนะครับดู smooth ขึ้นนะครับจะมีเครื่องมือหนึ่งนะครับของโปรแกรม Vegas Pro ครับก็คือ Smart Split ครับตัวนี้ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้ครับสามารถจะแก้ไขการ jump cut ที่เป็น ภาพที่กระตุกได้นะครับโดยการ ทำให้เอฟเฟกต์มันเนียนขึ้นนะครับเดี๋ยวลองดูครับตรงนี้
ผม
jump cut ตรงนี้ครับ
ผม
นะครับดูนะครับ จะมีกระตุกกระตุกครับ วิธีการทำนะครับ โดยการนะครับให้เราลากแถบคลุมตรงบริเวณจุดที่มี jump cut อย่างนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับแล้วเราก็มากดปุ่มตรงนี้ครับ Smart Split ครับหรือ Alternate S ครับก็ กดลงไป มาดูครับว่ามันจะดีขึ้นไหมครับ
ขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่งผมขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่ง
นะครับจะทำให้ความเนียนการเปลี่ยน
ขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่ง
ดีขึ้นครับเดี๋ยวลองมาดูอีกตรงจุดหนึ่งนะครับ
ขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่ง ขอโทษที่เป็นส่วนขอโทษ
นะครับตรงนี้ครับจะมีการ jump cut อีกทีนะครับ
โทษที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำขอ
เราลองมาดูนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้จะมีการ jump cut หนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดลากคุมไปเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็กด Smart Split ครับ
ขอโทษเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจในสังคมไทย
ลองดูนะครับ นี่ครับอย่างนี้
ในช่วงที่ผ่านมา ผมไม่ได้หลบหนีที่ผ่านมา
นี่
ผมไม่ได้หลบที่ผ่านมา
ตรงนี้เห็นเยอะนะครับ
ผม
ตรงนี้เราก็มา เลื่อนอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เราท่อนนี้นะครับ แล้วกดเหมือนเดิมครับ Smart Split ตรงนี้ครับ
ไม่ได้หลบหนีหายไปในช่วงที่ผมไม่ได้หลบหนีหายไปในช่วงที่ผมไม่ได้หลบหนีหายไปไหน แต่เวลาในช่วงที่ผมไม่ได้หลบหนี
นะครับ จะทำให้การตัดต่อดูเนียนขึ้นนะครับ
แต่เวลาที่ผ่านมาไปไหนแต่เวลาที่ผ่านมาผมใช้ไปไหน
ดูตรงนี้อีกทีนะครับ
แต่เวลาที่ผ่านมาไหนแต่เวลาที่ผ่าน
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เสียงที่หายไปตรงนี้นะครับ มากด Smart Split อีกทีครับ
ไปไหนแต่เวลาที่ผ่านมาผมใช้เวลาหายไปแต่เวลาที่ผ่านมา
นะครับ จะทำให้
แต่เวลาที่ผ่านมา
จะทำให้กระตุกก็จะดูเนียนขึ้นนะครับ
รวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาชี้แจงในวันชี้แจง
นี่ครับตรงนี้กระตุกอยู่นะครับ ลองดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ดำเนินการลากคุมไปแล้วนะครับ ตรงที่เป็นช่องว่างตรงนี้ครับ แล้วก็กด Smart Split เหมือนกัน
ผมขอชี้แจงเรื่องการบริจาค ในวันนี้ผมขอชี้แจงเรื่องการบริจาค
จะทำให้ ดูเนียนขึ้นนะครับ
ผมพักอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่จาก
ตรงนี้พอดูไม่เนียนนะครับ ก็ ตัดใหม่ ตัดเลยตรงนี้ กด Smart Split ตรงนี้ครับ เหลือ Alternate นะครับ
การบริจาคผมพักอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลา2
ลองดูครับ
ปีและได้รับผลกระทบอย่างลา2 ปี
ซึ่งถ้าในการทำอย่างเงี้ยครับ เราควรจะตัดมาจากคลิปที่เป็นต้นฉบับที่เป็นตัวยาวเลยนะครับ ผมมาตัดต่อจากคลิปที่ เขาตัดมาแล้วนะครับ แล้วก็ลองมาแก้ไขตรงส่วนที่ มันเป็น jump cut นะครับ โดยโปรแกรม Vegas Pro ครับ โดยเครื่องมือที่ชื่อว่า Smart Split ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคหนึ่งง่ายๆครับที่มาใช้ในการแก้ไขในการ jump cut ครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับคนที่ตัดต่อช่องที่มีการพูดบรรยายครับทำให้การ jump cut ของเรานะครับ มีความเนียนขึ้นนะครับ ตามนี้ วันนี้ครับก็ขอจบคลิปเพียงสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ